เจอกันครั้งแรก ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะรวดเร็วไปหมดจริงๆสำหรับคู่ของครูไพบูลย์แสงเดือนกับหนูรัตน์ สุภัคชยาชาวคูเวียงเฮเลนที่เพิ่งออกมาเผยแชทว่าฝ่ายชายชวนไปทานข้าวเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่ได้เจอกันแล้วจริงๆโดยล่าสุดครูไพบูลย์กับหนูรัตน์ได้เจอนัดเจอกันแล้วครั้งแรกสำหรับการนัดทานข้าวด้วยกันแถมยังใส่เสื้อคู่สีเขียวสีเดียวกันอีกด้วยนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นการออกเดทเพราะดูหวานฉ่ำกันมาก โดยทางด้านหนูรัตน์ที่ได้โพสต์รูปหวานพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆไว้ว่าเจอกันครั้งแรกขอบคุณนะคะ ส่วนทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้โพสต์ข้อความไว้เช่นกันว่าขอบคุณที่ให้โอกาสผู้ชายคนนี้อนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงแต่วันนี้ผมตั้งใจนัดเช็คอินที่อยุธยาพร้อมความรู้สึกที่บอกว่ารู้สึกตกหลุมรัก งานนี้ทำชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันกระจายขนาดเพชรสารัตถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ Mission C Project